สวัสดีนะครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ เป็นรายการที่จะนำพระวจนะคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาได้ใคร่ครวญด้วยกันในรายการของเรานะครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะเริ่มต้นวันใหม่ของเราก็คือ เราได้ย้ำเตือนได้ฟังความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ เพราะว่าความจริงของถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยจะทำให้จิตใจของคุณผู้ฟังเป็นอิสระ แล้วก็จะช่วยให้คุณสามารถคิด ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้าด้วยนะครับ จิตใจของเราเนี่ยก็จะเป็นอิสระจาก ความความคิดด้านลบ นะครับ ถ้าเราเต็มไปด้วยถ้อยคำของพระเจ้า ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะอารมณ์ที่ไม่ถูกต้องได้ หรือว่าเอาชนะสิ่งที่ไม่ดีได้นะครับ ที่มันอยู่รอบตัวเรานะครับ ผมก็รู้สึกขอขอบคุณคุณผู้ฟังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่วันนี้คุณผู้ฟังได้มาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ แล้วในวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะแบ่งปันคุณผู้ฟังในเรื่องการไว้วางใจในพระเจ้านะครับ การไว้วางใจในพระเจ้าเนี่ยไว้วางใจเรื่องอะไร ไว้วางใจในเรื่องการปกป้องของพระเจ้าที่จะปกป้องในชีวิตของคุณนะครับ คุณผู้ฟังรู้ใช่ไหมครับว่า ในขณะที่เรากำลังดำเนินอยู่ในช่วงวิกฤตต่างๆมากมายที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ มันก็มีสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีอ่ะ แล้วมันก็ดูอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงคราม อุบัติเหตุ ความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บอะไรทำนองนี้นะ โรคระบาดต่างๆแล้วก็สิ่งที่เป็นอันตรายมากมายที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรานะครับ แต่ว่าคุณรู้ไหมครับว่า เอ่อ เรามีคำสัญญาของพระเจ้า เรามีถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในเราในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเรามีชีวิตอยู่สองโลกด้วยกันนะครับ สองโลก เอ่อ สองโลกนี้ก็คือโลกฝ่ายวิญญาณอันนี้อันที่หนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโลกทางฝ่ายธรรมชาติ หรือจะเรียกว่าโลกทางฝ่ายร่างกายฝ่ายเนื้อหนังอะไรทำนองนี้นะครับ เรามีอยู่สองโลกที่เรายืนอยู่ เราก็จะมีวิธีต่างๆที่เราสามารถจะปกป้องโลกฝ่ายธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าโลกฝ่ายร่างกายได้นะ แต่เราก็รู้ใช่ไหมครับ คือหมายถึงโลกที่ เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการเงินอะไรทำนองเนี้ย เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องฝ่ายเนื้อหนังร่างกายนะครับ มันก็มีวิธีเนาะที่เราจะดูแลการเงิน แล้วก็สุขภาพของเรา ความสัมพันธ์ของเรา แต่เราก็รู้ใช่ไหมครับว่า เราไม่สามารถจะทำให้โลกฝ่ายกายภาพมันปลอดภัยได้ทั้งหมดได้ทุกครั้งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพอเรารู้ว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยแหละ ในโลกฝ่ายวิญญาณ เราก็เลยจำเป็นต้องวางใจพระเจ้านะครับ ในเรื่องการปกป้องของเรา ถ้าคุณได้ดูจากถ้อยพระวจนะคำในพระคัมภีร์ เราก็จะสามารถเห็นพระสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการปกป้องชีวิตของเราในพระคัมภีร์ด้วยนะครับ ถ้าเราศึกษาพระคัมภีร์นะ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาดูด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะมีสิ่งชั่วร้ายอะไรอยู่รอบตัวเรา ผมอยากจะท้าทายคุณผู้ฟังให้เรียนรู้แล้วจะมีความไว้วางใจในพระเจ้า วางความเชื่อไว้ในการปกป้องของพระเจ้า สำหรับตัวคุณผู้ฟังเอง แล้วก็สำหรับคนที่คุณผู้ฟังรัก รวมถึงทุกคนในครอบครัวนะ ลูกๆของเราอะไรทำนองนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเราไว้วางใจพระเจ้า พระเจ้าจะทรงปกป้องเราได้เสมอ แทนที่เราจะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตในโลกนี้ด้วยความวิตกตกใจเหมือนกระต่ายตื่นตูมอยู่ตลอดเวลา เราควรจะมีใจที่เชื่อมั่นในถ้อยคำหรือเชื่อมั่นในคำสัญญาที่พระเจ้าสัญญาไว้กับเรา ว่าพระเจ้าจะดูแลเราอยู่เสมอ เพราะยังไงก็ตาม พระคำของพระเจ้าจะไม่มีวันล้มเหลวอย่างแน่นอนนะครับ ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาศึกษาพระคัมภีร์ตอนหนึ่งด้วยกันนะครับ อยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับ ได้อ่านพระธรรมสดุดี พระธรรมสดุดีนะครับ บทที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ เก้า จนถึงข้อที่ สิบ และก็กระโดดอีกทีไปอ่านข้อที่ สิบหก เลยนะครับ ข้อที่ เก้า ได้บอกเอาไว้ว่า เพราะท่านได้กระทำให้พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า คือองค์ผู้สูงสุดได้เป็นที่อยู่ของท่าน ข้อที่ สิบ บอกว่าไม่มีการร้ายใดจะตกมาบนท่าน ไม่มีภัยมาใกล้เต็นท์ของท่าน ข้อที่ สิบหก บอกว่าเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และสำแดงความรอดของเราแก่เขา ให้เรามาลองคิดดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้เป็นคำพูดของพระเจ้าเองและพระเจ้าไม่เคยพูดโกหก นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้เลย ฉะนั้นนะครับในวันนี้นะ ไม่ว่าจะยังเกิดอะไรขึ้นที่อาจจะดูไม่ค่อยดีรอบตัวคุณก็ตาม คุณผู้ฟังยังสามารถที่จะไว้วางใจในพระวจนะคำของพระเจ้าได้นะครับ และพระคำของพระองค์จะไม่มีวันล้มเหลว ให้เรามาดูนะครับ ในข้อนี้บอกไว้ว่า เพราะว่าท่านได้กระทำให้พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า ดังนั้นด้วยความเชื่อ และด้วยความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเยซูและด้วยการที่เรามีความคิดจิตใจ สามัญสำนึกที่อยู่ในถ้อยคำ แบบนี้อยู่เสมอ เรากำลังทำให้พระเจ้าเป็นเหมือนที่ลี้ภัยของเรา เรากำลังดำเนินชีวิตด้วยทัศนคติหรือระบบความเชื่อ แบบนี้นะครับ ถึงแม้จะมีสิ่งที่ยังดูไม่ค่อยจะดีอยู่รอบตัวเราก็ตามนะครับ พระเจ้าจะเป็นเหมือนที่เป็นที่กำบัง เป็นที่อาศัยที่หลบภัยให้กับเรา และเราก็ดำเนินชีวิตด้วยการจดจ่ออยู่ที่ถ้อยคำแบบนี้คำสัญญาแบบนี้ที่พระองค์บอกกับเรานะครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยากจะถามคุณผู้ฟังแบบนี้นะครับว่า พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของคุณผู้ฟังหรือเปล่า พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย ของคุณผู้ฟังหรือเปล่าครับ แล้วคุณได้จดจ่อ ที่พระสัญญาของพระเจ้าหรือเปล่าครับ หรือว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งต่างๆเหมือนคนในโลกนี้ เป็นเพราะถ้อยคำและคำสัญญาของพระเจ้านะครับ ทำให้คริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้าเนี่ย จึงมีทัศนคติที่แตกต่างจากคนอื่นในโลกนี้ได้ครับ แล้ว เราเองนะครับ สามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึกเช่นนี้ ได้ตลอดเวลาว่าพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย ให้กับเรา ตลอดเวลา และตรงนั้นจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเรา คือความเป็นจริงนะครับ ก็ไม่มีตรงไหนในโลก ที่จะปลอดภัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดังนั้นการวางใจพระเจ้า แล้วก็วางใจในถ้อยคำพันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ย สำคัญมากเลย ครับการที่เรามีความเชื่อในคำสัญญาของพระเจ้า เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วในโลกนี้นะครับ ให้เราดูในข้อนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ได้บอกว่าคือท่านได้กระทำให้พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัยของพระเจ้านะครับ คือมันเหมือนกับการเป็นการตัดสินใจของตัวคุณเองที่จะตัดสินใจเชื่อจากคำสัญญาของพระเจ้า เพราะคุณได้เห็นคำสัญญาของพระเจ้าแล้ว คราวนี้คุณต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจว่าคุณผู้ฟังจะดำเนินชีวิตตามคำสัญญาของพระองค์หรือเปล่า คุณจะดำเนินชีวิตด้วยการมีจิตสำนึกถึงคำสัญญาของพระองค์ โดยไม่ได้กลัวสิ่งต่างๆที่คุณได้พบ คุณได้เห็น ได้ยินจากโลกนี้ เพราะคุณรู้ไหมครับว่าการกลัวนั่นแหละ เป็นการเปิดประตูให้กับศัตรูของชีวิตคุณ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามกันเลยนะครับ การเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าเนี่ย เป็นการปิดประตูใส่หน้าศัตรูของคุณ ดังนั้นเราต้องดำเนินชีวิตในลักษณะที่ให้พระเจ้าเป็นที่อยู่อาศัย เอ่อ หรือเป็นที่ลี้ภัย เป็นที่กำบังของเรานะครับ เพราะนั่นก็คือส่วนที่เราต้องทำเอง คือพระเจ้าก็พูดอย่างที่พระองค์อยากจะทำให้กับเราอะที่อยากดูแลเราอยากปกป้องเรา พระองค์ก็ทรงสัญญาออกมาอย่างที่พระองค์ควรจะสัญญาแล้ว และพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเจ้าไม่เคยโกหก พระเจ้าพูดอะไร พระเจ้าก็จะทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงพูด แน่นอนดังนั้นในฝ่ายของพระเจ้าแล้ว พระองค์ทรงทำแล้ว และพระองค์ก็ทรงพร้อมเสมอที่จะปกป้องเรา แต่มันก็มีด้านที่มนุษย์จะต้องทำด้วย เป็นการกระทำเพื่อตอบสนองต่อสัญญาที่พระองค์ทรงมีให้กับผู้เชื่อนะครับ ผู้เชื่อก็จะดำเนินชีวิตไปด้วยความเชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจในคำสัญญาของพระเจ้า คนที่มีจิตสำนึกในคำสัญญาของพระเจ้าเนี่ยเขาจะกลัวน้อย เขาจะไม่เอาความคิดไปมอบให้กับปัญหาเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าความคิดเขาใคร่ครวญแล้วก็จดจ่ออยู่ที่คำสัญญาของพระเจ้านะครับ ซึ่งการทำเช่นนี้จะเป็นการขจัดความกลัวให้ออกไปแล้วแทนที่ด้วยคำสัญญาของพระเจ้าที่เขียนอยู่ในพระคัมภีร์ที่เราอะมีเวลาที่จะศึกษาแล้วก็อ่านนั่นเองนะครับ และด้วยวิธีแบบนี้นั่นแหละที่จะทำให้พระเจ้าได้เป็นที่ลี้ภัยของเราทุกๆวันเลย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเมื่อเราทำเช่นนี้นะ มันจะเป็นยังไง คือเราจะได้รับประสบการณ์ที่เป็นการปกป้องของพระเจ้าเนี่ย ประสบการณ์เหล่านี้จะไหลเข้ามาในชีวิตเรา แล้วเราจะรู้ได้อย่างอย่างแท้จริงว่าเนี่ย เป็นพระหัตถ์พระเจ้า เมื่อเรามีประสบการณ์แบบนี้เราก็จะวางใจในพระเจ้า เมื่อเราดำเนินชีวิตตามคำสัญญาของพระเจ้า นะครับ ในเวลาที่เหมาะสมนั่นแหละ พระองค์จะคอยเตือนเราเกี่ยวกับเรื่องสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น พระองค์จะทรงคอยปกป้องเราจากภัยอันตรายที่บางครั้งเรายังไม่รู้ตัวเลยว่า มันกำลังจะ เกิดขึ้นหรือใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งยังไงแล้วนะครับ พระวจนะคำคำสัญญาของพระเจ้านะครับ ได้ผลแน่นอน ได้ผลอยู่เสมอเลยนะครับ ให้เราดูนะครับ พระเจ้ายังพูดในข้อนี้ว่าจะไม่มีการร้ายใดตกลงมาบนท่าน เออ แต่ก็มีคริสเตียนบางท่านนะครับ ที่ยังเชื่อว่าพระเจ้า เป็นผู้ที่ยอมให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อ คิดไปว่าพระเจ้ายอมให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิต เพราะว่าพระเจ้าจะเอาความลำบากหรือเรื่องเลวร้ายอุปสรรคอะไรเนี่ยมาสอนเรา ให้เราเปลี่ยนแปลง <laughs> อะไรทำนองเนี้ย แต่ตรงนั้นน่ะมันไม่มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นะ คุณผู้ฟังจริงๆนะ ตรงนั้นน่ะมันตรงข้ามกับ ถ้อยคำของพระเจ้าเลย เพราะว่าคำสัญญาของพระเจ้าบอกไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ จะไม่มีการร้ายใดตกลงมาบนตัวท่าน ดังนั้นสิ่งที่ ไม่ดี สิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นทั่วโลก ไม่ได้เป็นความประสงค์ของพระเจ้านะครับ และพระเจ้าก็ไม่ได้อนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้น แต่เป็นเพราะมีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณ และเป็นเพราะว่าโลกใบนี้ ตกไปอยู่ใน ภายใต้คำสาปแช่ง เนื่องจากความบาปที่เกิดขึ้นในมนุษย์ ดังนั้นนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นการสะท้อนให้เราเห็นว่า พระเจ้าเนี่ยมีใจแบบนี้ มีความประสงค์แบบนี้ คือจะให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเรา เพื่อฝึกฝนเราไม่ใช่เลยนะครับ คำสัญญาตรงนี้พระเจ้าบอกว่าจะไม่มีการร้ายใดตกลงมาบนเรา อันนี้ต้องยึดเป็นคำสัญญาของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับเราในโลกใบนี้ วงเล็บเราจะต้องไม่หาเรื่องเข้าไป ในที่ที่เดือดร้อนด้วยนะฮะ ถ้าเราไม่ก้าวเข้าไปในที่ที่ไม่ควรจะก้าว นะครับ แล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรอบคอบ แม้แม้เราไม่ก้าวเข้าไปหาอันตราย อันตรายก็จะก้าวเข้ามาหาเราอยู่แล้ว แต่ว่าในการปกป้องของพระเจ้า อันตรายก็จะไม่มาถึงตัวเรา เพราะว่า มันเป็นคำสัญญาของพระเจ้า เราจึงสามารถดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าสัญญาแล้วจะไม่มีการร้ายใดตกมาที่เราเพราะว่าเราไว้ใจพระเจ้านะครับ ให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ได้บอกว่าและจะไม่มีโรคระบาดใดๆมาใกล้เต็นท์ของท่าน เปรียบเสมือนมาใกล้ชีวิตของท่านนะ และเราก็รู้ใช่ไหมครับว่า ในช่วงนี้กำลังมีโรคระบาดหลายโรคเลยเนาะเกิดขึ้น แต่คุณไม่ต้องไปกลัว คุณก็ต้องทำในสิ่งที่คุณจะต้องทำดูแลครอบครัว นะครับ ศึกษาพระคัมภีร์เติบโตฝ่ายวิญญาณ ทำมาหากินเหมือนคนอื่นเนี่ยแหละคุณก็ทำไป ในชีวิต แต่ว่าเรื่องการปกป้องดูแลตัวเองก็ต้องทำครับ นะรักษาสุขภาพไม่ไปในที่ที่มันเป็นอันตรายไม่เอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะไม่ดีต่อชีวิตอันเท่าที่คุณทำได้ และอะไรที่มันเกินมือที่เราไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละคือส่วนที่เราจะต้องไว้วางใจพระเจ้าในคำสัญญาของพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้าก็จะปกป้อง คุณผู้ฟังเอง พระคำของพระเจ้าได้บอกว่าจะไม่มีโรคระบาดใดเข้ามาใกล้เต็นท์ของท่านนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องคิดต้องพูดออกมา แทนที่เราจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่คุณกลัวกังวลเยอะๆคุณต้องพูดถึงเรื่องพระวจนะคำแห่งการแห่งพันธสัญญา มากๆใคร่ครวญตรงนั้นมากๆนะครับ ในข้อที่สิบหกนะครับได้บอกไว้ด้วยว่าพระเจ้าจะทำให้คุณอิ่มใจด้วยชีวิตที่ยืนยาวเห็นไหมครับว่าพระเจ้าเนี่ยมีแผนการที่ดีให้กับเราบนโลกใบนี้นะ ถ้าเราได้อ่านคำสัญญาของพระเจ้านะครับ แล้ว มันก็อาจจะเหมือนมีสิ่งร้ายๆมีโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคต่างๆนานาที่พยายามจะบุกรุกเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ถ้าพระเจ้าได้สัญญาไว้แล้ว ท่านก็จะปกป้องเรานะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะท้าทายคุณผู้ฟังให้รับเอาถ้อยคำรับเอาสัญญาที่คุณผู้ฟังได้อ่านได้ศึกษา ของพระเจ้าไปไว้ในใจ ใคร่ครวญทำให้มันติดอยู่เป็นจิตสำนึกของเรา นะครับใคร่ครวญถึงพันธสัญญาของพระเจ้าคำพูดของพระเจ้าที่พระเจ้าสัญญาออกมา แล้วเราจะได้เห็นการปกป้องที่เหนือธรรมชาติในทุกๆที่ที่เราไปนะครับ เอเมนนะครับคุณผู้ฟังครับให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่คำสัญญาของพระองค์เป็นจริง แล้วในทุกๆวันลูกสามารถที่จะ ยืนหยัดอยู่ในความเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระองค์ได้ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสัญญากับลูกเกี่ยวกับการปกป้อง และลูกขอบคุณพระองค์ในขณะที่พระองค์กำลังปกป้องชีวิตของลูกคนในครอบครัวของลูก พระองค์ก็ได้ ส่งรูปแบบการปกป้องมากมายต่างๆนานา ที่มาจากพระหัตถ์ของพระองค์ ส่งทูตสวรรค์มาคอยปกป้องเรา ส่งสิ่งจำเป็นมาให้เราให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ ขอบคุณพระองค์ที่ พระองค์ทรงนำเราไปในที่ที่ถูกต้อง และในเวลาที่เหมาะสม ลูกขอวางใจ วางใจในพระองค์ พระองค์เป็นที่ อาศัย เป็นกำบัง เป็นที่ลี้ภัย เป็นสันติสุข เป็นผู้ที่คอยปกป้องลูก และลูกต้องการที่จะถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์สำหรับสิ่งดีๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูก ลูกอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน นะครับ วันนี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งมากเลยนะครับว่าพระวจนะคำในวันนี้นะครับ จะเสริมกำลังใจความเชื่อมั่นที่จะทำให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตในความเชื่อได้นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตในครั้งถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ